ประวัติของซุนฮก เขามีชื่อจริงว่าซุนฮก มีฉายาว่าเหวินหรู เกิดเมื่อปีคริสต์ศักราชที่ หนึ่งร้อยหกสิบสาม ที่เมืองอิงชวน มณฑลเฮอหนาน เขาเกิดมาในตระกูลซุน ซึ่งเป็นตระกูลที่ใหญ่ มีบัณฑิต และขุนนางหลายรุ่น ซุนฮกเป็นผู้ที่มีความรู้ในด้านตำรา การปกครอง และมีชื่อเสียงตั้งแต่วัยหนุ่ม เขาเคยศึกษาที่เดียวกันกับขงเบ้งในยุคที่ใกล้เคียงกัน เมื่อเกิดความวุ่นวายจากตั๋งโต๊ะ ซุนฮกได้รวมกำลังต่อต้านอำนาจเผด็จการ และตัดสินใจเข้าร่วมกับโจโฉ กลายเป็นหนึ่งในขุนพลด้านสติปัญญา ผู้ที่คอยให้คำปรึกษาทางด้านการเมือง และการนำทัพแก่โจโฉ เขาเป็นคนเสนอให้โจโฉคุมฮ่องเต้ จักรพรรดิฮั่นเซียนตี้ เพื่อความชอบธรรมในการปกครอง ซุนฮกได้สนับสนุนการปฏิรูป และการใช้ขุนนางที่มีฝีมือ และเขายังได้คัดค้านนโยบาย การเข่นฆ่าผู้ที่ไม่เห็นด้วย ภายหลังโจโฉนั้น เริ่มมีแนวโน้มที่จะตั้งตัวเป็นกษัตริย์ ซุนฮกคือหนึ่งในขุนนางที่ไม่เห็นด้วย เพราะเขาเป็นคนที่มีความยึดมั่น และจงรักภักดีต่อราชวงศ์ฮั่น เขาจึงเริ่มถูกลดบทบาท และไม่เป็นที่ไว้วางใจในเวลาต่อมา ว่ากันว่าเขาอาจจะถูกบังคับให้ฆ่าตัวตายในปี สองร้อยสิบสอง ด้วยเหตุผลทางการเมือง ซุนฮกเป็นขุนนางนักปกครอง ที่มีความเมตตาและยึดหลักคุณธรรม เขาเป็นคนที่มีสติปัญญาเฉียบแหลม และยังเป็นผู้ออกแบบยุทธศาสตร์การเมืองที่ช่วยให้โจโฉนั้นกุมอำนาจอย่างมั่นคงได้ในยุคแรก ซุนฮกมักถูกนำไปเปรียบเทียบกับจูกัดเหลียง และกุยแกอยู่บ่อยครั้ง ซุนฮกเป็นกุนซือผู้ยิ่งใหญ่แห่งยุคสามก๊ก เขาเป็นผู้วางรากฐานทางการเมืองให้โจโฉ โดยเฉพาะแนวคิดการควบคุมฮ่องเต้ เพื่อออกคำสั่งผ่านราชโองการ ซึ่งทำให้โจโฉมีอำนาจและความชอบธรรมในการรวมแผ่นดิน ซุนฮกเป็นแบบอย่างของขุนนางผู้มีคุณธรรมและสติปัญญา แม้จะไม่ได้มีบทบาทในสนามรบ แต่ก็ถือได้ว่าเขาเป็นเสมือนเสาหลักที่ทำให้โจโฉได้กลายมาเป็นมหาอำนาจในช่วงปลายราชวงศ์ฮั่นได้อย่างมั่นคง